สวัสดีครับพี่
ครับ
วันนี้ผมจะมาขอเก็บข้อมูลพี่ประภาสนิดนึงพี่ประภาสตอนนั้นนะแล้วที่เราเข้ามาเนี่ยปัญหาระนองเนี่ยปัญหาตอนที่เราเจอครั้งแรกเนี่ยพี่ได้ไปลองกับใครแล้วผลเป็นยังไงบ้างพี่
ก็มีอยู่เคสหนึ่งครับมีอยู่เคสหนึ่งที่เจอปัญหาเรื่องทุเรียนเป็นท็อปเขตระนองซึ่งเจ้านี้สวนอยู่ติดกับของผม
ครับ
แต่โดยทีนี่ก็คือ แกกับผมเนี่ยพูดเล่นหยอกกันประจำ
ครับ
ก็จะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อกัน
ว่าจะดีไม่ดียังไงมาหลอกขายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
แต่มาวันนั้น ได้เอาของมาทดลองในแปลงของแกที่เป็นท็อปพอดี
ครับ
ต้นนั้นอยู่ประมาณ30กว่าลูก
ครับ
หล่นเป็นท็อปช่วงจังหวะเข้าสีและฝนมันหนักด้วยเขตระนอง
ครับ
ก็เลยบอกผมว่าถ้าว่าสวนสีทองดีหรือใช้ได้ลองใช้ดู
แล้วลอง
เดี๋ยวเรามาดูกัน
แล้วลองเป็นไงบ้างพี่
แกใส่ต้นนี้ไป8กิโล
แล้วผล
ทุเรียนอยู่ประมาณ30กว่าลูก
แล้วผลเป็นไงบ้างพี่
ลูกประมาณ4กิโลกำลังเข้าสี แห้งครับ
แห้งนะ
หล่นลงมาแล้วนะครับร่วงลงมา 3-4 ลูกแล้ว
แล้วที่เหลือบนต้น
ที่เหลือบนต้นประมาณ30กว่าลูก
แล้ว
ไม่ร่วงเลยหลังจากนั้นภายใน20วัน
ไม่ร่วงเลย แล้ วโรคก็ไม่ได้เข้าไปเพิ่ม
ไม่มีแห้งตามลำโคนไปเลยครับ
แต่คนที่เน่าก็แห้ง
แห้งครับ
ท็อปลูกก็ไม่มี
ไม่มี
ผลปรากฏว่าแสดงว่าทั้งหมดได้ขายหมดไหม
ขายหมดครับ
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยมีการใช้มาต่อเนื่องไหมของรายนี้
ยังใช้อยู่ต่อเนื่องครับผมแกก็อยู่ประมาณ4ปี5ปีแล้วครับ
4 ปีใช้ต่อเนื่องมา 4-5 ปีแล้ว
ครับก็ยังมีคนสั่งรอบละเป็น100ลูกครับ
โอ้ถือว่าใช้ได้100 ลูก
เจ้า100ลูกสั่งได้ครับ
เจ้าเป็นร้อยลูกถือว่าโอเคพื้นที
เขาก็ยังประทับใจ่อยู่
ระนองจบรลังแตนโซนนี้ผมคิดว่ามันเหมาะพี่ว่าเหมาะมากไหม
สมควรต้องใช้เลยครับ
ใช้กี่ช่วงถ้าใช้เนี่ยถ้าพี่นั้นเขาแนะนำอะ
ก็ขั้น ถ้าตามแนะนำอยู่ประมาณ3ช่วงนะครับ
3 ช่วงนะครับ
แต่ผมถือว่าถ้าจังหวะไหนสมมุติว่าช่วงลูกอ่อนหรือว่าช่วงลูก
หางแย้
ช่วงหางแย้ถ้าเกิดวิกฤตเปลี่ยนแปลง
ครับ
เอามาใช้ต่อได้เลยครับ
ออกเบิ้ลได้เลย
เบิ้ลได้เลยแถวลำเลียงปีที่แล้วโดนฝนช่วงนั้นเนี่ยสะบัดเยอะปีที่แล้วที่ผมได้ข้อมูลมาสะบัดเยอะแต่เขตนี้ยังติดดีอยู่
เรื่องครับนะครับ ครับ ติดดีอยู่นะ
เพราะใช้สวนสีทอง
แสดงว่าสวนทองเนี่ยเขาใช้อยู่3ช่วงคือช่วง วิกฤตฝน
ครับ
ทุกกรณีใช้ช่วงหางแย้ช่างใช้ มะนาวข้าวไข่ไก่
ใช้
ใช้ก่อนเข้าสีก่อนเก็บลูกใช้ ถ้าเป็นท็อป ต้องใช้อีก
ก็ต้องเก็บ ต้องใช้แต่
แสดงว่าประจำที่3
ครับคงที่ 3เพิ่มเติมขึ้นไปครับครับ
วิกฤตเนี่ยเสริมเพิ่มเติมอาจเป็น2 3อีก
ผมเคยลองถึงขนาดว่าไม่ใช้ปุ๋ยเลยครับปีนั้น
ถือว่า หยุดปุ๋ย
ผม ไม่หยุดปุ๋ยเพราะว่าผมกลัวโรคลงมาแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ผมใส่ไปต้นละ5โลถ้าต้นใหญ่ก็10โล
ใส่กี่ครั้งไม่รู้
ใส่2ครั้งครับ
2 ครั้งถือว่าครั้งละ5 โลบ้าง10 โลบ้างใน2 ครั้ง
2ครั้ง
โดยเคมี
ไม่แตะเลยไม่ใส่เลย
ไม่แตะเลย แล้วเป็นยังไงบ้างผล
ได้ขายผลผลิตเหมือนเพื่อนครับผม
ลูกโตดีไหม
ลูกโตดีครับ
โอ้ถือว่าผ่านนะ
<laughs> ผ่านเหมือนกันครับ
โอเค โอเคขอบคุณมากพี่ครับ
ครับครับครับ